นักร้องน้องกัน นักร้องน้องกันบ้านอยู่สุพรรณบุรี น้องกันร้อง น้องเป็นนักร้องที่ดีสุพรรณบุรีบ้านเกิดเมืองนอน เจ้าจากบ้านนา ไปเป็นดารา ในพระนคร แต่กันไม่ลืมบ้านย้อนจากกับนครพระปามาวันนี้
ขอเสียงให้ คุณลุงผมหน่อยครับผมนี่ ครับ รู้ไหมครับว่าการติดใคร พ่อยอมไหมฮะ ยอม ครับ จริงๆไม่อยากยืนเลยครับยืนดีกว่าเนาะ ฮะ ยืนดีกว่าเนาะ ครับก็ก่อนอื่นสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนในวันนี้นะฮะก็สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผมวันนี้เย้ นะครับ ดีใจมากๆเลยวันนี้แฟนๆมาเยอะมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคอยก่อนนะครับที่วันนี้มาช่วยเหลือทำกับข้าวกับปลากัน ทราบว่าไม่พอ นะครับ ก็ ใครไม่พอก็หากินเอาเองนะครับผม ขอโทษด้วยวันนี้ <laughs> เราเล่นแบ่งกันพออยู่ นะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับวันนี้ไม่อยากเรียกว่าแฟนคลับเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันผูกพันกันมากกว่าแฟนคลับแล้วอ่ะอยากเรียกว่า น้องสาว ไม่ยังไม่หมดฟังก่อนดิน้องสาวก่อนค่อยๆไล่ไป อยากเรียกว่าพี่สาวนะครับ คุณป้า นะครับผม มีแม่ๆด้วยเหรอแม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ คุณยายหลายๆคน <laughs> นะครับก็รู้สึกนะเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งที่วันนี้พอเรากันมาเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับ คนในครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ๆมากอบอุ่นมากๆเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วนะครับผมมันมากกว่าการเป็นแฟนคลับคือแฟนคลับเนี่ยเอาไว้เรียกเวลาหลายคนมองแล้วกันนะครับผมแต่ว่าจริงๆความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันมากกว่าแฟนคลับแล้วมันผูกพันมากๆนะครับผมก็ดีใจที่วันนี้ หลายๆคนมาทำบุญด้วยกันมาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกัน นะครับผม เดี๋ยววันนี้เสร็จจากสงกรานต์ที่นี่ทำบุญที่นี่ก็จะไปที่บ้านกันเรียนเชิญนะเพราะว่า เรา มีพิธีแบบว่ารดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่และคุณยายด้วยแล้วก็จะมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยที่บ้าน ครับ คือผมไม่ได้ร้อง เราเล่น นะครับแล้วก็ เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่อยากให้ทุกคนได้ร่วมกันในวันนี้เพราะว่าเป็นวันดีๆก็ดีใจที่ทุกคนหน้าตาเบิกบานแจ่มใสที่ไม่ต้องมากลัวว่าเจ้านายจะไล่ออกหรือเปล่าเพราะว่า วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมแล้วก็หยุดหลายวันเลย นะ ปีนี้มีเรื่องอะไรไม่สบายใจไหมครับ ฮะ ไม่มีนะ สังเกตว่าสงกรานต์ทีไรมีเรื่องเครียดทุกทีเลย นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรหรอกมั้งปีนี้นะครับเรื่องข่าวเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องที่ถือว่าทำให้เรายังมีชื่อในหนังสือพิมพ์ยังมีชื่อให้แฟนๆได้ติดตามกันไปอย่าไปคิดมากครับผมเป็นเรื่องธรรมดาที่คนดังจะมีข่าว นะ วันนี้เราไม่ดราม่าดีกว่าโอเคป่ะ โอเคนะครับเราเข้าใจกันเรารักกันนะ ครับก็ อวยพรแล้วกันครับอวยพรทุกท่านขอให้สงกรานต์ถึงทุกคนไม่ต้องไหว้ครับผม นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนศาสดารามรัตนตรัย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับขอให้ ดลบันดาลให้ทุกคนนะครับผมสงกรานต์ปีนี้ครับทุกคนมีความสุขมากๆครับขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพเป็นลาภอันประเสริฐขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับขอให้ทุกคน ยิ้มกว้างๆนะครับผมขอให้ทุกคนอย่านอยกับปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับขอให้ทุกคน เข้าใจกันทุกเรื่องเข้าใจกันทุกเรื่องแล้วก็คอยที่จะเป็นกำลังใจให้กันคนนี้ในการทำงานต่อไปด้วยแล้วก็ ขอให้สวยวันสวยคืนนะครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะ ขอให้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับ โทษ เราก็พูดโดยรวมไงโดยรวมคือเอาอายุทุกคนมารวมกัน ก็ประมาณล้านแปดนะครับผม นะครับอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กันนะครับนานๆนะครับผมรักกันนานๆขอใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขอให้หาย ทันใดเลยขอให้หายในพริบตาเลยนะครับผมแล้วก็จะได้มาเชียร์กันมาคอย ยิ้มให้กันคอยปรบมือให้กันคอยกรี๊ดให้กันเวลาที่กันทำงานต่างๆนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากรักทุกคนครับขอบคุณครับ คุณพ่อครับ มีอะไรจะพูดไหม คุณพ่อตื้ออยู่ครับตอนนี้ ที่พ่อเตรียมไว้เมื่อกี้เนี่ย ที่บอกให้กันพูดอ่ะ ขอเสียงให้คุณพ่อหน่อยครับ
ครับ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะครับสงกรานต์ปีนี้ นะฮะกับทุกคนวันนี้มากันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ อิ่มบุญอิ่มกุศลอิ่มอกอิ่มใจกันในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณสำหรับความรักนะครับความปรารถนาดีต่างๆที่มีให้กับ ลูกชายคนนี้นะครับน้องกัน นภัทรอินใจเอื้อตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมานะครับผมว่า ต้องบอกว่ามันเป็นความรักนะฮะ ความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับที่พวกเรามีให้กับศิลปินคนหนึ่งคนหนึ่งเท่านั้นคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้คือกัน นภัทรอินใจเอื้อแต่ต้องบอกว่ามันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่มีให้กับกัน ไม่พอนะครับความรักนั้นยังมีให้กับ ครอบครัวนะครับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ตลอดจน พี่น้องทั้งหลายของน้องกันนะครับนอกจากนั้นความรักนั้นยังมีให้กับกันและกันพวกเรา ที่มีให้กับแฟนคลับด้วยกันเองนะฮะนี่คือความยิ่งใหญ่นะครับมันเกิดความรักความสามัคคีเกิดความเป็นสังคม ที่น่ารักมากๆผมว่าถ้าประเทศไทยมีสังคมที่น่ารักอย่างนี้นะครับมีความรักความปรารถนาดีความสามัคคีที่มีให้กันแบบนี้นะครับผมว่าประเทศไทยเราได้อยู่มากๆเป็นสังคมที่มีแต่รอยยิ้มมีแต่สิ่งดีๆให้กับกัน นะครับ นะฮะนี่คือ ความปลาบปลื้มใจที่มีอยู่ในใจและอยากจะบอกกับพวกเรานะครับทั้งที่มาในวันนี้แล้วก็ อีกมากมายที่ไม่ได้มาทั้ง ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศก็ยังส่งกำลังใจมาให้กับน้องกันตลอดเวลานะครับวันนี้เป็นเพียงเป็นกิจกรรมหนึ่งพวกเราที่ร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำบุญทำกุศลในวันปีใหม่เท่านั้นแต่ที่ผ่านมานั้นมันมีมากมายเหลือเกินนะครับหลายๆกิจกรรมผมนับไม่ถ้วนเลยนะครับที่พวกเราร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือ ที่จะช่วยเหลือสิ่งต่างๆในสาธารณกุศลต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยพวกเรานะครับรวมทั้งการโหวตรางวัลต่างๆนะฮะซึ่งพวกเราส่งกำลังใจมาให้กับศิลปินคนนี้นะฮะบางคนไม่เคยที่มาถ่ายรูปกับน้องกันก็มีนะฮะนะครับนะฮะ นะฮะ
บางรางวัลไม่สมควรได้ก็ได้ เราเล่น
นะครับนั่นคือความรักความยิ่งใหญ่นะบางคนเป็นเบื้องหลังบางคนเป็นเบื้องหน้าแต่ทุกเบื้องนั้นเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกันคือความรักที่มีให้กับศิลปินน้องกัน นภัทรอินใจเอื้อคนนี้นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะขอบคุณ นะฮะทุกกำลังใจทุกแรงใจนะฮะก็วันนี้ในวันปีใหม่ก็คงจะอวยพรให้กับทุกท่านนะครับที่มาในที่นี้รวมทั้งที่ไม่ได้มานะฮะที่อยู่ใน ต่างประเทศก็มีในประเทศทุกจังหวัดก็ดีนะครับรวมทั้ง บุคคลที่เป็นที่รักของท่านคนในครอบครัว สามีภรรยาลูกหลานนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญทั้งกายและใจนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการอายุยิ่งยืนนานนะครับร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเลยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบพระคุณครับ
ครับผม สุดท้ายนะครับ ผมเนี่ยมีบทเพลงเพราะๆมาฝาก นะครับบทเพลงนี้มีชื่อว่า นักร้องบ้านนอกครับผม เอาใหม่ครับแม่ร้องไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพลงไก่ย่างถูกเผาครับ แม่สงกรานต์เหรอแม่ อายเขา อายเขา เอาแม่พูดอะไรกับแฟนๆหน่อย พูดใส่ร้องเพลงด้วยนะ
พ่อพูดหมดแล้วนะคะแม่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาในวันนี้นะคะ
แม่ฝากอะไรก็ได้
แม่ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็ที่ยังอยู่เบื้องหลังที่ไม่ได้มานะคะก็ขอ ขอบคุณจริงๆที่รักไอ้หนุ่มสุพรรณคนนี้นะคะ
นะครับ ผัดกะร้องแม่เต้นมาล่ะ อ่ะโอเคก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีครับผมให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัย ยังครับ เดี๋ยวไปทานข้าวกัน เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บทานข้าวแล้วไง
ก็เดี๋ยวเราจะบันทึกภาพ ประวัติศาสตร์นะวันนี้มากัน มันเป็นประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าปีนี้นะฮะมันมากกว่าปีที่แล้วอีก2 เท่านะครับเยอะจริงๆแล้วก็หวังว่าปีหน้าก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะบันทึกภาพร่วมกัน เสร็จจากการบันทึกภาพก็จะไปทานข้าวด้านล่างนะครับที่ศาลาอเนกประสงค์ จากนั้นจะได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้ามาสรงน้ำพระ เสร็จจากสรงน้ำพระพวกเราก็จะได้ รดน้ำดำหัวซึ่งกันและกันนะครับเล่นน้ำตามประเพณีสงกรานต์นะครับตามสมควรนะครับเสร็จจากที่วัดเราก็จะเดินทางไปที่บ้านนะครับไป นะฮะขอพรผู้หลักผู้ใหญ่กันครับ
ใช่ครับก็ที่บ้านอาจจะคับแคบนะครับแต่ว่า ใจพวกเรากว้างมากจริงๆ ขอเวลาอีกปีหนึ่งครับขอเวลาอีกปีหนึ่งผมเชื่อว่าจะแคบกว่าเดิมนะเพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรอยู่นะครับผมอาจจะเป็นแบบ เป็นเต็นท์นะฮะเต็นท์ หลังคามุงเอาไว้ให้ทุกคนได้นอน ครับก็ นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกคนด้วยแล้วกันที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวเรา มีกิจกรรมนะครับผมรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยายด้วยแล้วก็มี นั่นแหละฮะเดี๋ยวไปกัน จ้ะมาถ่ายรูปกันดีกว่า ครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะ ผู้ใหญ่ขวัญเมืองบัวเขียวมากครับวันนี้ก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านนะครับบ้านท่าทอยของเรา นะครับวันนี้ผู้ใหญ่กล่าวอะไรให้แฟนๆหน่อยครับ กล่าวมีอะไรกล่าวกับแฟนคลับ
ครับก็เข้าแถวกันนะครับผมว่า หน้ากระดานตามนี้ครับหันหน้าไป